เออน่ะอยู่ในผู้
วู้ มันยังนะ วู้
เพิ่น
ตายร้อนอันนี้แล้วคุณว่าตายอยู่บ่ได้เบิ่งลูก
ขึ้นเฮิงบ่ได้ลูก บ่จะขึ้นเฮิงบ่ได้นะ
ผ่านมาลอกไว้แล้วกันแล้ว
แม่แม่มา
โอ้ขึ้นห้องอะไรนี่
ฮะ บ่หา
บิว มันยังลูกนี่แอ้
ดูก่อนฮะใช่แมวใช่แมวใช่
ว โอ
เฮียได้ลูก้
ยคิดว่าแมวติดรถมาแต่เซโน่ใช่หรอกเนาะบิว อ๋อติดรถประตูแปรใช่บิวนี่
จะขึ้นเฮิงบ่ได้ลูกนะ
มันเข้าตอนไหนนี่เคยเปิดมันคือไม่ได้เปิดรถเนาะ
บ่รถตัวนี้เปิดไว้แต่ขึ้นขึ้นน่ะปิดบัดนี้
อืม
ออกมาได้มาถามมันดูค่ะ ออกมาได้ปิดเจ้าของแล้วปูว่าเปิดได้ไร
มึงได้เลย เพื่อแต่เพื่อแต่สบายดีเด้อป้าลุงสบายดีป้าลุงกันเนาะ สบายดีก่อน
ดิน
สบายดีก่อนค่ะสบายดีมาแต่โรงเรียน
บอก
เจ้าบ่ไปบ่สังเกตเอ้ยเนยนะ
ว่าเพิ่นดินอยู่แถวนั้นนะ
บ่ไป
แม่ไปได้
กินน่ะเราถามมาพิง
หาเงินก็สิปิดห้านเมื่อเลย มึงมีไผอยู่ห้าน
ลงมาก็ถูกมันหอนประตู
มือเฮือนบุญเฮือนเอ้ยเนยเพิ่นได้โดมือเฮือนบุญเฮือนไปตู้เฒ่าอะไรแกเฮือนเฮาอันใด มือเฮ็ดเชียวๆอยู่พระเจ้าบ่เมื่อดินบ่ซะ
ลงมา
จะอยู่กับไผจะอยู่กับไผแม่สิถาม
ให้เราให้ให้เราให้คนดูเพื่อนบดมือนี้
ให้ให้ไผอยู่น่ะ
ไม่ไหว
แม่ใบก็สิเมื่อซอยผักไก่พุกปอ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 ก แม่ใบก็สิเมื่อเฮ็ดกินเฮือนเอ้ยเนย น้องจินนี่กับเมื่อเอ้าสาวคู่คือแบ่งผมงามแท้บิวยังคือมีเลือดอันนี้ นี่นะนิ้วด้วยหันเลยไม่ใช่เบิดเลย สบายดีป้าลุงนี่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 เลือดนี่ ให้ขูดนี่
เออเออเออ
บอกฮัลโหลบอกบอกไหมบอกไหม เป็นยังไงนะนะ ไผหมูพูดบ่หรือว่ามันเป็นเองมันบอกแกขี้ฮิตบ่จะจกมือ อู้บิว <laughs> ลุงผีเฮ็ดอะไรกี่ช้อนน้องดู ช้อนน้องดู เอว เอว <laughs> กินเลยอีด่าเมียมาแต่ชินูสิล็อกอันนี้คิดว่ามันอยู่พื้นรถเลยประตู <laughs> ประตูช่องหา <laughs> น้องบิวเนาะ เออนี่ตีนรถประตูแปรให้บิวบอกประตูเลย บอกประตูเลย คือดีนะคือเสียงแมวดี นี่คือแต่ก็แตนเฮ้ยว้ายบิว แม่เพิ่นมาแต่นั่งอยู่เนาะบิวน้องพิงลักขึ้นรถคิดว่าเสียงแมวสิดอกไผก็ฮึ
อืมคือว่าเอวเอว
เออเอวเอวเพิ่นว่าติเพิ่นห้องเพิ่นว่าแค่แบบช่วยด้วยช่วยด้วยจิบจะ ไงเนาะน้องสิว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วน้องพิงจะบอกคือเราเธอไม่น้องพิง มันคือมักอะไรวะเด้อมื้อนี้ ไปประตูกับมึง
อื
ตุ้งตุ้ง
มจะกินน้ำ
ตุ้งตุ้ง เพื่อจะไปดินน้ำมึงนี่จะเป็นไข่บ่ได้ไปโรงเรียนแน่ลูกเพื่อสิไปดินจากนั้นมือมือไหนหยุดก่อนพอเตียงสิพาไป สิพาไปอ่างน้ำหมองไม่อ้วนไปนี่ไปบ่ ไปดินเบิดมือเลย เดี๋ยวให้พ่อเตียงหาเงินก่อนพ่อเตียงบ่มีเงินแต่พ่อเตียงเบิดเงินแล้วน้องบิวรี่อยากไปเที่ยวอีกเด้ไม่อ้วนสิอยู่บัวเด้ <laughs> เอาไหมแถบบิว
จะไปว่าไม่ดิ
เออ
โตมานั่งหนทางเนาะ
นั่งหาแมวสิหรอ ไม่ดี บอกดิ ไม่ดีเกี่ยว
ไม่
ไม่
อย่าเด้อ
อย่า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 
อย่าเลย
มีเฮียนะบิวมีเฮียนะลูกบอกแมวก่อนมีเฮียนะแมวก่อน แมวก่อนไหนอย่าตีกันก็อ้าเลือดนี่เห็ดชาคู่บ่ได้ให้บ่มันนี่นะ บอกตั้งกระหมอกเลยบิว เท่แท้เลยเอาไหม ให้แล้วอ๋อ การกินอยู่เฮ็ดของกันนี่ให้แล้วบางสูตรห้าบางสองห้าสิบเลย ไปไปไปเอ้า ทีมของกันยังหากินอยู่ เธอจะไปเมื่อบ่
ชาพิม
อ่ะปั๊บ
ต้นลงนี่บ่ ต้นลงนี่บ่ ต้น บ่เป็นอย่างเราถามเนาะ
ไปคืนนะบ่
บิวยังมาลงมาไปจะเปิดประตู แข่งแข่งขาก็ไม่เต็มหมด เปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เบี้ยจี
เดือด
ลูกสาวหลานนะโบเมื่อเอาข้างใน
ดูลงไปปะ
ไปลูก
ฮะ แมวเงินเด้
เอาเงินอยู่ผู้เดียว
เงินอยู่ฮะ
ไปเร็วเฟียงเลย
น่าชีให้เลยจึงได้กับปิดหานแล้ว
เฟียง มา
อือ
มาปาอยู่
เบื่อเบื่อ
เออจะคุยอยู่เห็นนะครับแค่มันนี่พอดีครับมันนี่
เบื่อไปตู้
เออ แล้วถึงมา
เฮียนเฮ็ดเด้อพิงเด้อ
ไปขอบ้างเลยขอไป
ขึ้นเขารถผู้เดียวนะ คือว่าดินอยู่นอกก็เบื่ออยู่
เออ ตัวแมวข้างแน่ได้กี่เงี้ย
บ่เฮาน่ะได้ยินอยู่ประตูว่าฮะฮะ
เออ
เราคิดว่าตีนรถเจ้าหัว
ป้าไม่เงิน ป้า
เออ
ต้น
คือแมว
วันนี้เนาะ
เฟียง
ตัว บัดเดียวหาแม่พี่มันนั่งหูกูจะอยู่คนเดียว
บ้าบ้า ต้นเฟียง
บอกว่ามันเขาห่านพุ่น
ต้นเฟียง
ให้พิงพุ่นว่ะ
เบิ่งอุ้ยใส่ใส่ให้เบิ่ง
อ๋อมีเงินหนึ่งเงินใบยังบิวนะ ใบยังโด
มันไม่ใช่
เนี่ยอย่าเห็นน้องลูกน้องหยอกสิลูกได้เฮ็ดบ่ลูกโอเฮ็ดอะตีแม่อะตีแม่ตีแม่ให้น้องด้วย
ตีค่อยโอเค
โอเค
เก่งเก่งเก่ง
งามปะ
ไปมือป้าไปตู้แล้วบัดนี่
มารถถัง
แม่
ก่อนก่อนมารถมารถ
บ่ประตูมารถชื่อลูก
น้องงงเลย
เย็น
มารถชิว
เย็นเย็นเอาปุยปุยเอาปุยไอ้ปุยปุยปุยเอาปุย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 
มารถถา
สูตรดาวบังสูตรเนี่ยลูก ไปไปไปพังพังไม่บอกถ้าเราบางสูตรบางช่องเขาบางชิปนี่ไม่มือใดมือนั่น ไม่ใบสีหามีหมดให้
แล้วก็แพ้เย้
บ้าไหมเราแจ้งแจ้ง ไม่ใช่เปิดให้เบิ่งในไลน์แล้ว อ่ะพิงเราบางสูตรด้วยพิง
เราเป็นมาพี่
สอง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 สี่สองสามหก
เป็นมาพี่
สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบเจ็ดสองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นสาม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 สองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสามห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดสามเอ็ดสามแปดสามสี่สามเก้าสามเจ็ดสามสิบแปดสามสิบสี่สี่สี่สองแปดสี่สาม
ลองล้างลูกยังชัดๆดังๆอ้าปากออก
สี่สี่สี่สอง สี่หนึ่งสี่สี่สองแปด
ไปจกมา
บอกน้องพิงนะลูกสอนน้องพิงนะ
สี่สาม
ชี้ชี้เหรอ
สี่ สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเจ็ดแปดสิบแปดสองสี่เก้าสามหกสี่สิบแปดสี่สิบ
สี่หก เก่ง
เก่งกว่าป้าแล้วนี่
ฮะ
ป้าได้แต่บางชอง
ห้าห้า
อ่ะเถอะ
ห้าห้าห้าสามสิบห้าสามสิบห้า
ชอบบางชองก็ยังคาอยู่นี่
ห้าสี่สามห้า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 หกสามสิบแปดเจ็ดสามห้าห้าเป็นสี่สิบห้าเก้าสิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบ
ฮอดบางชิบบ่พี่น้อง
โอเค
หกหนึ่งหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่สิบสี่หก
อย่าบังเอื้อลูก
น้องกันว่าพี่ลูกล่ะ
ห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดเจ็ดสิบสอง
นี่มีตู้มาเดี๋ยวไปดิมีตู้มาดู
พิงพิงก็บ่เห็นเราอ่ะพิง
หกแปดสิบแปดหกเก้า หกสิบเป็นหก
อาจีเย็นอ่านกอไก่
หกสิบโอเคเจ็ด
อ่านกอไก่เริ่ม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสิบสองเจ็ดสามเจ็ดเอ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบห้าสิบแปดห้าสิบหกสิบเก้าหกสิบสามแปดสิบแปดเจ็ดสิบ
สิบแปดแบบนี้ดังๆในกูลูก
แปดแปด
อ่างกูเนี่ยเขียว
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามเจ็ดสี่แปดสี่สิบหกแปดห้าเจ็ดสิบแปดหกสี่สิบแปด
เออ
มันก็เข้าใจเลยบัน
เป็นยังไงนี่ แปดหกสี่แปดแล้วเป็นยังไงนี่
หกสิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบแปดเก้าสิบสิบสองแปดสิบแปดแปดสิบ
สิบเก้าอันนี้
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามสิบเก้าสี่สิบหกเก้าห้าสิบห้าเก้าหกสิบสี่สิบเก้าหกสิบสามเก้าแปดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสิบสองสามสิบสามสามสิบสิบสี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดแปด
เพื่อนบ่สิเมื่อ เพื่อนบ่
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่ง
โอ้
เออ
ตบมือเอื้อนได้แล้ว
ดีใน
ตบมือเอื้อนได้ไหม
เมื่อละเมื่อไม่เดียวคิดว่าประตูนี่
เก่ง โอเคแล้วแม่สีหาไม่หมดเปิดให้บาทนี่
เพื่อนได้ดีป่ะล่ะ
น่าวิวเนาะ
เอ้ย ขี่รถประตูมา
ใช้ไปแล้วดงเด็กดงเด็กอายงดงเด็ก
นั่งตักกันบ่
มีเจ้าเกิดอยู่บ่ลูก
บ่ได้เอาเขาบอกจะเอาอยู่กี่นี่
คือบอกว่า
อ้าพิงเกือบตัวขึ้นใหญ่แท้
<laughs> เลือกเองบ้านนี้
โอ้โหวิว ซ้ำเกือบสบายเลย
ว่า
กันมาเกือบอัน
แต่ว่า กับแม่ว่า
อันเกือบบ่ดีได้พอนะ เกือบไข่
กับข่อย
พิมพ์
เกือบพิงบ่
ว่าเวลาคนไทยนะได้นโยบายไอ้ตีนเป็นใหญ่เวลาฮอตชนยังเดือหน่อยเดียวไหนนี่นะ
ให้เออวิวลองดูค่ะ
เจเพื่อนเจ้าอยู่บ่
เออวิวลองเลยลูกลองดูวิว
ลองดูค่ะวิว เอางามไปสิหายเด้อ เอาเงินแม่
แต่แบบนี้ได้อันอันป้า
บ่แม่นะคะนี่
ป้าปนี่ว่าสิซื้อให้อยู่อันอยู่ไทยตอนนั้นน่ะพอดีเจ้าวิว
เดี๋ยวหน่อยนึง
เดือนละหนึ่งคือกันพอดีเลย
พอดี อืมพอดีมันจังบ่เจ็บแปดสิบแปดสิบพัน
พี่
มันมันมีไส้ของน้องบิวมัน
ดอก
เบอร์ยังนี่เพิ่นเบิ่งหมองได้ไหม
ซาซี ซาซีเออซาซีบวกเจ้าฮะ
ตัวนี้บ่ เจ็ดสี่ ก็ลบได้
ลบบ่ซาซีบวก
มันบวกได้นี่ลบ
ซีบวกลบห้า
ยังยังชอบชอบ
อ่ะเรา
ลูกนะ
สองสองหก
เออ ชองชองชี่ เอาบิวสอนน้องในชองชองชี่เถอะ
สองสองที่
ว้าว
สองสองสี่ลูกว่าได้ไหม
ว้าววันนี้
แน่น้องพิงบอกเก่ง
แหวอม อมอมกระเป๋าเงินเชบิวชองชองซี่แล้วเนี่ยวันนี้
สองสามหกสองสิบแปด สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบเจ็ดสองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเก้า
ฮ่าชาวเหียนนี่เก่งนี่ เมื่อไงเขียวนะ อุ้ยเห็นดิ ยังเขายังไปโรงเรียนเนอะ
ตอนเช้ายัง
อีขับมากลัว
ว้าย
กูจะไปไหว้เกลือนะตัวนั้น
เพิ่นคือว่าว่ากินของแซ่บแท้สิ
แค่แล้วก็บอก
นั่งมีว่ากินของแซ่บได้มั้ง
แม่กินหลายคำจับ
ลายเลยเด้อ
โบกินยังดุนะ กินยังหลายคำแท้มันนี่ มาแล้วอะ
ลาย
ตอนเช้านี่
โจกบ่
โจ๊กบ่ข้าวต้มข้าวต้มแม่นบ่
เออตอนเว้นนี่พัดพัก
แซ่บ
ผักกับไข่
เขากินลายใช่ไหมแล้วบอกคือบอก
เออพักกับไข่ ตัวก็บ่กินไข่อะนะไข่หมอไข่หมอกระทะพอติงซื้อมาให้นะ
ชาว ชาว แม่
เออ
พอจอดเช็ดหยังแม่บุตรนะ
แม่ชิบ้านชิลงรถอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะอุ้มเนาะ
ปล่อยไปนี่แหละทางลุกทางโน้นเนาะ
มันทางงอกเงก
ไปลงไปลงไปรถงามไปลงหลังไอ้บิวไป
ยัน ยันยันน้ำความ
ลมหลังเอื้อยเด้อ
พ่ออยากขึ้นรถตู้ไป
กินอ๋อชายสาดงามแท้
ไปได้สบายชิบงกุ้มบ่ บ่แม่รถแดงน้ำลัง
อืม
เสียใส่ได้ไหม
อืม
อืมเอาบ่
ขี่รถตามหลังเอ้ยบิวปะ
เออไล่ไล่ไล่หลังเอ้ยบิวเด้อ
ไล่ไล่เอ้ยบิวเด้อขี่รถงามปะ
กิ๊ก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 เด้อ
ปิ๊ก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 
แม่ขาน้องกันด้วย
อืมอืมบอกประตูมาเด้อประตูขับรถ
พ่อขาน้องกันด้วย
เออเออเออใช่
เอาขึ้นนะลูกแวนแหมเด้
เออ
บอกเขาบอกเหรอ
โอ้ไม่ไหวแหม
อ๋อเขาบ่ให้
น้าน้องน้องสิดึงผมเอ้ยเลย
เขาบ่ให้บ่ขึ้น
มือแต่มือแต่
นี่นั่นแน่แหมนั่นแน่ห่อนนะลูก
ใช่ว่าตะกี้ไถนาคือบ่เห็นค่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
แม่ป่า
เอาเราไทยลงนะ
มันเปิดดูมันเปิดบ่ได้ดู
ก็ก็ก็ติ่งขาแม่ก็
ป้าป้าลงเอารถงามเพราะไรหลังไอ้บิวเนาะบิวเอ้ย ถ่าถ่าน้องนี่เด้อ
ไปไปไป ลงรถงามตัวเด้อ
ไม่ใช่หรอก
เออสิท่าดอกสิท่าดอก
โอ้หาสิถ่าหรอกว่ะ
อ่ะโอเค นี่เห็นน้องดู
ไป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 ลงเอารถงามมาไป
สิท่าดอก คือสิท่าดอก
ได้ใช้รถงามอยู่ใช่นี่
เชื่องไว้ไปจักอันนี้
อู้โจรเอาไปเชย
โอ้เสียงเวลาบ้านบุบลงไป
เชื่องไว้ไปจักรถ
ตู้รับเครื่องถ่าเลยไปดูไป
บอกไปเถอะ
บ่ฮู้
ไปไปถ่าบิวไอ้ถ่ามึงได้สิทนก้นเด้อมาลูกมา
อะไรก้นเอ้ยบิวเด้อชนตุกน้ำเด้อเด้อ
เออมา
ชนตุกน้ำเอ้ยบิวเด้อเด้อ
น้ำความเลยไปจัก
บิวไอ้ถ่าน้องนี่เด้อเอารถมาเด้อมาลูกมา
อ่ะ
แม่เอาไปสบาย
มาไว้ลูกไว้ไว้สบายเอาบุกุ้มหรอก
นี่น้องจินี่สิให้นี่
เมื่อหลังคันเดียวกับท่านรถไว้ครับไว้
รถพิงไว้ไวเลย
อ๋อน่ะป้าป้ารถออกมาให้หน่อยป้าลูกป้า
เออ
อ๋อนี่นี่
อ๋อ
เขียวๆน่ะ
เก่งแค่
ไอ้ขี่หลังแม่ลูกอ่ะ
ไอ้รับตารับตา
เก่ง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 
แม่น้องอ่ะ
มาบิวสบิวมาบิว
มึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเรา
บิวบิวบิว
อันนั้น
ฮัลโหลคือยังฮัลโหลนะ
แน่นอน
ที่เราคือบายบาย
เออฮัลโหลคือบายบาย มันทักทายบ่ฮัลโหลนะ บายบายก็บายบายเลยสิว่าฮัลโหลบัดบายบาย หูผมมายังภาษาอังกฤษน่ะ
ผมแห่
หัว
เห็ดผมเห็ด
หู
เอียตาอ่างตังโนดปากเอาทางขีดบลายชนเดอแขนอ่างที่ชอบเพศ มือแห้งนิ้วมือที่
มันยังมัน ขา
เด็ดพวกเขามีตีนปุดดูตีนท่อ
มันก็ดีที่บ้านยาง
ดูตีนท่อเออ
มือเป็นยังมือนะ
บ่ดีเจ้าเลยบ้านยาง
เฮ้ยยุ นี่นี่ นี่ เอานี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่บอกให้อัดแต่หึงแล้วสิกระโดดขึ้นมาขี่รถนำ
เห็นบ่
อืม
เห็นบ่พี่บ้าน
พี่ว่ามาไหม
เฮ้ย
จะสิเมื่อยัง
บ้าน
จะสิไปใช่ บอกว่ารุ่งนี่ จะสิไป
เมื่อ เมื่อบุญ
บุญใช้
มันน้อยสิดอก
เฮ้ย
อืม จะสิเมื่อเห็นยังเมื่อช่วยเวียกบ่ เมื่อหลังพักบ่ เห็นยังจ้ะ
มือดิ่งน้ำมู
อ้าว
ลาบ
อ่าน้องกับเบ้นเด่นเด่น ไปมานั่งข้างนอกพี่ลูก
เฮ้ย
บ่มือหลังพักเสอเอ้ยดีบ่แม่นบ่ เอ้ามือผักไก่เลย
สุดสิ่งเมียบอกพันเนาะ
มาเออมานั่งข้างน้องพี่ลูกอืมอืม อืม
เอ็น
อืม อืม อืม
เย็น จะได้
แพงบ่น้อง
แพง
แพงบ่
แพง
ให้แขกบ่
บ่
ให้เราไปยัง
นอกจากหันเราพอดีใคร
อ้าวน้องตบมืออ่าเก่งเก่ง อ่าหลังพี่บิวแปะแปะแปะ อ่ะแปะแปะแปะ เอ๊ะเด้ เอ๊ะเด้
ใจใจเอื้อยจะมาโรงเรียนมาแล้ว
นี่เอ้ยดีใจเอ้ยมาแต่โรงเรียนนี่นี่นะ อันตบมือเอ้ยนะตบมือเอ้ยเก่งเก่งเลยอ่า
อู้อู้ไปได้หน่อยดิไปได้หน่อยดิ จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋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  เกี่ยวมาพูด
เอาลงวัดนั่งดิลูกขากระโปรง
ทางนี้
อืมนี่น้องตบมือเก่งแท้
ทางใหม่นี่
ยามเนาะนี่เราขายพุ่มพวงยังวดอยู่บ่บิว
จะไปไม่ น้ำมัน
อืมไผ่นี่
ไป
อืม
น้ำมันคือหลายขวดฮะ
หลายเนี่ยเรามาขาย
ขายมีคนชื่ออยู่บ่
โอ้เรามีเนี่ยเราเราขายเลย สามสิบเรามาขายสามสิบห้า
แม่ ก็เห็นผู้ชายยางวะนี่
มือไหน
อืมมือเต อันเกี่ยวดินกับมือนู่นนะ เกี่ยวออกไปพูดแล้วก็ เอื้อย เอื้อย
บ่อย่าว่าอ่างมีบอกนะ ไงเลย บ่ชัดๆแจ้งๆดู
เอื้อยเกี่ยวไปพูดแล้วก็เขาเห็นผู้ชายยางงงเงกงงเงกไปอยู่
อืม มีชงเขาแล้วนางชานติบเขา
อยากหัวชายได้ยางงงเงกงงเงกไปอยู่
อืมเอออย่างนี้เรามีรถขี่อ่ะ
ใช่
ใจมีตัวที่
อืม เรามีรถถีบขี่
ผู้ชายคือบุชเอ๋
เนาะเรามีเงินเนาะ อย่างนี้ชื่อรถใหม่จะเชบิว
รถเก่า
อืม
มันเป็นหลังเพื่อนว่ากายกันไหน
เอา คน
กากากา แก
อืมนี่น้องเก่งน้องว่ะ
แป๊กแป๊กอะแป๊กแป๊กแป๊กอะแป๊ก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 อะแป๊กแป๊กแป๊ก
ทูอ่ะทูแล้วทูแล้ว ทู โอ้
ประตูท่านขายอีก
เอ้ยเนยมาขายประตูให้เลย ขายประตูลงมิว
แม่ว่าไม่เกิดบ่
ที่ลงนี้นี่บ่ เอาลงซะ
ตู้คนเขารถเขาในอยู่กับมั่งแท้
ขายประตูเอารถเขาก็นกยังนุ่งมาเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อเด้อเด้อ
ใกล้เลย
โบกเด้อโบกรถประตูเด้อ บอกเด้อบอกประตูเด้อ เอารถจักไป จับนี่
มันมีไก่อยู่ตรงนั้นเด้อบนเด้อทาง
เออน่ะเอ้ยมีอีกก็อยู่นี่อยู่
เขาก็เขามานี่
เอาอันนั้นมาเอ้ยเนย
น่าจะเป็นว่าเองดิ
วิววิวนี่นะ
ที่ว่ามือจงมือในเตี้ยเตี้ยข้างหน้าพี่ทั้ง
ไปไป อ่านบิวดี้ลงมาลูก ขายลงขายลง ไปไปสบายดีเอ้ยเนยสบายดีลูกเลย
เออเออแล้วพอเพื่อหาให้
<laughs>
เฮ้ย
สบายดี ขี้เดียดขี้มือเลย
บ่เห็นบ่เห็น
<laughs> ขี้เดียดขี้มือเจ้าเลย ไปเมื่อหาไปเมื่อหาอยู่เนาะเฮือนในไป เดือมเลยเปลี่ยนแต่นั้นแดนขึ้นรถอู้แต่แซ่บเต้าเฮ้ยตัวนี้สบายดีเอ้ยแมน ตื่นนอนไหม ตื่นแต่เฮิงเติบเราแต่เอ้ยดีไปพู
กินปิ้งไก่
ปิ้งไก่กับข้าว ตึ๊ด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 
เหนือมาได้ได้
ไปแล้วไปแล้วบ่เฮ้ย
เอ้
ยังไงเฮ้ยยังอีกรุ่นนึงพวก
ย
ยังไงบ่ทีมนึกว่ากระเป๋านะ
เอาทิมมันยังนี่
พุ่นหอยไปพื้นพุ่น
ไป ทิมนึกว่าแช่นี้นะ บ่ ทิมนึกว่าจะชอบจะแช่อันนี้นะ ไอ เนื้อเอ้ยอันนี้ลูกข่อย ข่อยผ้าอยู่ในบาร์ข่อยก็นัดเพิ่น ยังโดยลูก โอ้ยบ่เห็น ไม่อ้วนไม่อ้วนอยู่
ไปแล้วบ่แล้วบ่
เห็นแล้ว
ไกลแล้วเลย
โอ้ยไม่อ้วนกับบริยินเลย
เออ หลับหลับมันดิ
ยังยัง
หลับ
เรามาอีกรอบนึง
อืม
บ่ต้องห่วงดิ
ฉันว่าค่ะ โอ้ยโล่งแล้วอ่ะ
ใครแน่ดิ
โล่งแล้วเนาะจีน เอาจุน้อยเอาจุน้อย ใช่ลูกใช่
อ่อนครับนี่คน ใช่ไหม ไว้ผมลกดีได้ผมลกได้ได้ผมลกได้
ดีมันอู่งาน ดีอู่งาน ดีว่าให้เอ้ยแม่นเฮ็ดแล้วกันหาสิเมื่อดีว่ะ
เอาอันว่าไปเอาอยู่ตลาดแดงคุณได้วะ
วันออกกำลังกาย
เขาเห็ดอยู่เลยใช่
ชดฝนชดไหน
ตั้งบริมีเรื่องมีเล่าอ่ะชาติแต่ชอดแต่แชดอยู่
ชาติใด ชาติใด
ฮะ แม่ว่าจะเผา จะเผาเนี่ยได เผาเนี่ยไดเนาะโอ้ยเบิด จับคือเลยดิ ไม่ปิ้งกับบริโยนะไม่ปิ้งบัดนี้
ฮอนฮอนฮอน เหยียบเด้อเหยียบถุงแก้วเด้อ
โอ้ย
อ๋อได้เกือบงามได้บาทนี้เท่แล้ว งามงามงาม งามเนาะ <laughs> เพลงเพลง ไก่พันธุ์นะบุกินไก่พันธุ์บ่ พันแล้วมันจังขาดนะ
ใส่ซับ ซับเอา บริพัด
กำลังเตรียมงาน มื้ออื่นเพนละ กรุกกลัวเนาะ
เงินห่อข้าวต้มยังบ่ปานใด บ่ฮู้โทษ
อืมแล้วข้าวต้มมันก็อีกกลัวอีกจำนึง
กลัวอยู่
เนาะ
อันต้องต้องมีเต้น
มีอยู่แล้วเนี่ย
ต้องมีเต้นจักสองอันแบบนี้นะ เอาอยู่นี่เลย
เดียวมันได้ได้ได้เดียว
มองล่างถ้วยนี่มันต้องเอามีไม้กาด
ถ้าย่าไปซี่หนึ่งเนาะย่าเพิ่ง
แม่นมันมืดดิ เอามีไม้กาดเพราะว่าขี้ต้มบอล่างถ้วยนะ
อืม
มีไม้
แม่ไปไหน
แต่เลิกไปหาโมงวันเต้นแรกเลยมากินก็ได้
ไม่เพิ่นเลยเลย <laughs>
ไปเฮ็ดกินกันน้อยๆนะลูกหล่ะเฮ็ดดีนะ
เดี๋ยวจะบำล้างดูอื่นเลยก็ได้ โอเค
ไปจะไปก็ไป
โอเคสำหรับพี่น้องเนาะคลิปนี้สาวเพื่อนจะขอจบไปก่อนเด้อเนาะไปช่วยเวียกเพิ่นก่อน มาปัดขี้ฝุ่นปัดอัน นั่นให้น้องกินนี่นั่งกับไม่ตู้กับน้องบิวน้อง เนย และมาเฮือนในมานี่เนาะโอเคสบายดีและสวัสดีเด้อ